เข้าเฉยเลยนะฮะ
เออ
เออก็เพิ่งเห็นเนี่ยแปลกดี
อืม
นะ อ่ะพาไปดูหน่อยอันนี้รำหน้านาคแล้วครับงานบวชมันก็ต้องมีแห่นาคแห่นาคก็รอบโบสถ์นะฮะกว่าจะไปถึงวงถึงวัดอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่านางรำอยากจะเป็นนางฟ้านางสวรรค์กันไม่ยอมเคลื่อนไป
อ่า
อยากจะเต้นอยากจะรำอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวครบสามรอบแล้วไม่ไม่สนุกแล้วไง
อ๋อไม่สนุกเนาะ
อ่ะ
แล้วทำไมต้องนอนตีขนาดนั้นล่ะ
เอาก็นอนตีทีเพราะนางรำไม่เคลื่อนอ่ะ
อ๋อ
เต้นกันอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็ดนตรีก็เลิกไม่ได้เพราะนาคยังไม่เข้าไป เข้าสู่โบสถ์ทำพิธีอุปสมบทอ่ะ
อ๋อ
เขาก็ยืนเต้นกันอยู่อย่างนี้ ก็เมื่อยไง
เออ
นอนเล่นมันซะเลย
นอนซะเลย
เออนี่แหละครับคุณผู้ชมครับฮือฮากันมากเลย นะฮะสนุกสนานกันก็จริงนะแต่ว่าเหนื่อยก็เหนื่อย
อืม
คลิปนี้ถูกเอามาโพสต์ใน ติ๊กต็อก ครับบอกว่านางรำไม่เดินแต่วงก็ต้องไม่ยอมแพ้ด้วยก็นอนเล่นไปเลยจ้ะบรรดาชาวเน็ตก็มาชื่นชมแตรวงแม้จะเหนื่อยขนาดไหนแต่หน้าที่มันยังไม่จบไง ต้องแห่นาคเข้าไปในโบสถ์ในวัดก่อน พอมันยังไม่ครบรอบมันยังไม่ครบพิธีตามขั้นตอนก็ต้องเล่นกันต่อแม่นางรำนี่น่าตีจริงๆนะ
น่าจริง
อยากจะเป็นนางฟ้านางสวรรค์กันเหลือเกินนะฮะ
ๆอืม
ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันวัดได้นะเพราะแต่วงเล่นมันไงนางรำถึงไม่เคลื่อนอ่ะ
อ่า อ๋อ
เขาก็เต้นอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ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 
เอ อ
ติดลมติดลม
ติดลม
อืม
นี่ดิวน่าจะงานยาวถึงปีหน้าแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห ฮะ ไปไหนกันต่อพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงหน้าไปขอนแก่นครับคุณผู้ชม
พักละ